ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับช่องรถไถมือ 2 จากร้านเคเรคเตอร์นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เช้านี้ก็พามารีวิวอัปเดตรถสักนิดหนึ่งบริเวณโซนหน้าร้านนะ วันนี้มาหน้าร้านเลยนะครับที่เคเรคเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับก็จะมีรถจอดเรียงอยู่หน้าร้านประมาณนี้เลย ยาวไปนู่นเลย แล้วก็รถที่อยู่ด้านในนะครับเคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ที่นี่เราขายรถไถมือสองนะ รถไถมือสอง แต่อุปกรณ์อาจจะมีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ อุปกรณ์มีทั้งมือหนึ่งและมือสอง ขายทั้งเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวแป๊บหนึ่งมีสายเข้า <laughs> ไหนๆก็ได้เริ่มแล้ว รถไถก็มีทุกรุ่นนะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะเยอะสุดก็จะเป็นคูโบต้านะรถทั้งหมดก็100กว่าคัน ขายเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขครับสดผ่อนว่ามารับแลกเปลี่ยนตีเทิร์น นะครับนะ ทั้งคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์จอร์เดียอีสกิฟอร์ดแชมป์มีหมดนะทุกค่ายทุกรุ่นไคโอตินะครับรถก็มีทั้งแบบสวยเดิมๆอย่างนี้ก็เดิมๆรถสภาพเดิมสีเดิม L4018 สภาพนี้ก็ 300,000 กว่าบาทนะครับนี่พวกนี้ SP นะรถเดิมๆ 300,000 กว่าบาทนะ32 ปีสูงๆ40คันโค้งคันล่างมีหมดนะ หรือจะเป็นรถพวกรุ่นเก่าลงไปหน่อยพวก L36 45 34 มีหมดนะอันนี้ก็เดิมๆ36 SP 200,000 กว่าบาทดิเครื่องคลัตช์ท้ายไม่เคยแกะอะไรเลย นะครับพวกนี้จะเป็นรถสภาพเดิมๆนี่ก็เดิมๆโอ้สวยมากเลยครับแต่ละคันดูนะแต่ว่าถ้าอย่างแบบนี้ก็จะเป็นรถบิ้วใหม่ นะปรับสภาพทำสงทำสีใหม่สวยๆนะ L50 พวกนี้ก็ 300,000 กว่าบาทนะราคา 300,000 กว่าหรือจะเป็นพวก L47 นะอันนี้ก็เช็คใหม่ยางใหม่ เช็คใหม่ยางใหม่อันนี้ก็ 300,000 กว่าบาทได้เป็น 47 นะหรือจะเป็น L40 นะนี่แบบรถบิ้วนะอันนี้เป็นรถบิ้ว 300,000 กว่าบาทได้ยางใหม่ด้วยยางหน้าใหม่นะครับนะ รถมีหลายค่ายหลายยี่ห้อ สนใจคันไหนก็แวะมาเยี่ยมชมเลือกเอาไปไว้ใช้งานนะหรือโทรมาสอบถามก่อนที่เบอร์ 0892832911 ครับ 0892832911 L5018 นี่ก็ถูกๆ 300,000 กว่าบาทนะเดิมๆหรือราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 199,000 บาท L50 คันโค้งยังอยู่นะยังรอเจ้าของใหม่อยู่รถถูกๆ 199,000 บาทได้50แรงคูโบต้าฟังไม่ผิดครับเล่มทะเบียนพร้อมปี 60 จอดอยู่ด้านหลังนะที่ลงคลิปเดียวไปนะสนใจก็เชิญมาได้ที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปสั้นๆสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับผม